ก็เดี๋ยวเรามาลองทำ workshop กันนะคะ workshop เดี๋ยวก็ให้แต่ละในกลุ่มเนาะจัดกลุ่มกันกลุ่ม 4 คนนี้โอเคนะคะ ก็ 2 ประเด็นนะคะที่อาจารย์ให้ทำก็คือว่าคุณวางแผนพัฒนาจุดใดของ MBO process นะคะเพิ่มเติมเพื่อให้การบริหารทีมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นหมายถึงว่า MBO process ที่เราทำอยู่เนี่ยมัน โอเคอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่ว่าลองเช็คดูกับตัวไอ้ที่อาจารย์อธิบายไปเพิ่มเติมเนาะว่ามัน มีประสิทธิภาพตรงถ้าเพิ่มตรงจุดไหน จะทำให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของ MBO process ของที่เราทำไว้เนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ ลองทบทวนดู และส่วนที่ 2 ก็คือว่าให้คุณจะทำให้เป้าหมายของทีมคุณ smart เพิ่มขึ้นได้อย่างไร อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ถามว่าเป้าหมายของทีมเรา smart พอไหม ทุกคนบอกว่ายังไม่ smart พอเนาะเราเอาเป้าหมายตัวนั้นแล้วมาลองวิเคราะห์กันว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เป้าหมายของทีม smart เพิ่มขึ้นนะคะงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ให้เวลา 10 นาทีนะคะในการที่จะตอบทั้ง 2 ข้อนี้ใน workshop เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ให้เซตคนขึ้นมา present ในสิ่งที่เราระดมสมองกันนะคะ เชิญเลยค่ะ